ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Nitecore นะครับ นี่ ไฟฉายยี่ห้อ Nitecore เนาะก็เป็นรุ่น P สามสิบ นะครับ ไฟฉายยี่ห้อ Nitecore รุ่น P สามสิบ ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็น เอ่อไฟฉายยอดฮิตในตำนานนะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะ ประมาณสี่ห้าห้าหกปีได้มั้ง สี่ห้าหกปีนี่แหละผมจำตัวเลขไม่แน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังฮิตกันอยู่หรือเปล่านะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่เปิดเป็นไฟฉายที่ดีพอสมควรนะครับ แสงพุ่งไกลดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือลูกค้าทำเสียมานะครับ ก็เปิดไม่ติดนะครับ ไม่รู้ไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะ ก็ตอนนี้ก็ทำการออกมาเอ่อทำการ ซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือกลับมาใช้งานได้ปกติแล้วเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวมาดูโหมดการทำงานอีกต่างๆกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือโหมดหนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ อ่าผมเปิดปิดไฟให้ดูนะครับ อันนี้โหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับห้าระดับแสงนะครับ แล้วก็กดค้างเป็นสโตบนะครับ กดค้างเป็นสโตบ นี่นะครับ อ้าว <laughs> ผมกดอะไรไป <laughs> กด กดบางทีก็งงๆนะครับ จะจำโหมดฟังก์ชันต่างๆไม่ค่อยได้เยอะนะผม เพราะบางทีซ่อมไฟฉายหลายร้อยรุ่นนะครับ มันโหมดฟังก์ชันการทำงานต่างๆมัน มันไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็จะจำไม่ได้เนาะ แต่คิดว่านะครับ ตอนนี้นะครับ ตัวไฟฉายได้กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วเนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอดี วันนี้มีงานซ่อมเยอะนะครับ เลยรีวิวผิดๆถูกๆบ้างนะครับ แล้วก็มีอาการปวดหัวด้วยนะ อาการปวดหัวผมยังไม่ค่อยจะหายดีนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีพูดผิดพูดถูกนะครับ ก็ หรือขาดตกบกพร่องอะไรไปนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า อาการเป็นไมเกรนยังเริ่มกลับมาอีกแล้วนะครับ เอ่อ บางทีก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะ นึกไม่ออกนะครับ เพราะว่าสมองมันตื้อมันมึนนะครับ ก็สำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของได้แล้วเนาะ โอเคก็ งานทุกชิ้นงานทุกตัวนะครับ เวลาผมถอดงานที่มันถอดยากๆนะ ผมพยายามจะทำให้ตัวไฟฉายเนี่ยเกิดรอยได้น้อยน้อยที่สุดนะครับ พวกไฟฉายแบรนด์อะไรพวกเนี้ยนะครับ เพราะว่าผมคำนึงถึงพวก งานที่เป็นของลูกค้านะ เวลา ถอดซ่อมนะครับ ถอดซ่อมแล้วมันเกิดรอยนะมันเกิดรอยถ้าเราเป็นเจ้าของไฟฉายเองเราก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันนะครับ เราก็จะพยายามทำให้เกิดรอยได้น้อยที่สุดเลยนะครับ ถ้าบางตัวนะครับบางตัวเน้นย้ำนะบางตัวถอดยากจริงๆนะครับ เอายากออกยากจริงๆก็จะทำให้เกิดรอยบ้างนะครับ อันนี้ก็คือสุดความสามารถนะครับ พยายามทำให้เกิดรอยน้อยที่สุดแล้วนะอย่างตัวนี้ ถอดออกมาก็ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ เป็นไฟฉายที่ถอดยากนะ โอเคครับก็สำหรับการรีวิวนะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็พี่ๆท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับช่างยินดีให้บริการนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ